ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนวันนี้นะครับพี่ขอบอกเลยนะครับว่าพี่จะมานะครับก็คือสอนสูตรลับในการปั้มเงินนะครับเนาะ หนึ่งร้อย เอ็ม ต่อวันนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้เป็นสูตรลับจริงๆนะครับที่แบบว่าหลายๆคนยังไม่รู้นะครับและหลายๆคนก็รู้ไปแล้วนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้เงินนะครับเนาะมันจะเป็นทางด้านของเงินม่วงนะครับเนาะหรือว่าเงินเขียวนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าเราสามารถรับปั้นได้นะครับเนาะโดยที่แบบว่าเป็นสายฟรีนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าปั้นได้แบบง่ายๆนะครับทุกคนสามารถทำเองได้ด้วยนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากปั้นนะครับเนาะในส่วนของตรงนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะสอนแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับว่าต้องทำยังไงนะครับแต่ตอนนี้มีคนมาหาเรื่องพี่นะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่า สุ่มไก่ตั้นหนึ่งบาท วี เอส สุ่มไก่ตั้นโมจิตื่นห้าบาท วี เอส สุ่มไก่ตั้นเผาวีสี่สิบบาทแบบไหนจะคุ้มกว่ากันสุ่มแบบที่หนึ่งเลยเกลือนะครับทุกคนโอ้โหมาสุ่มแบบห้าบาทสุ่มเลยนะครับเนาะได้เกลืออีกแล้วนะครับมาสุ่มแบบสิบบาทดีกว่านะครับได้แล้วนะครับก็คือเข้าเกมมีเผา วี สี่ จริงๆด้วยนะครับอันนี้คุ้มสุดละครั้งละสิบบาทเองร้านดีซี่นะครับเนาะร้านคนดังจดทะเบียนการค้าเป็นที่เรียบร้อยมีไก่ตันทุกแบบทุกราคารับฟาร์มทุกอย่างในเกมทำเผ่า วี สี่ ทำดาบหมัดต่างๆและมีกด game pass สุดคุ้มเติม Robux มีรับประกันใครสนใจกดเข้าลิงก์ใต้คลิปพี่มาได้เลยนะครับทุกคนหาเรื่องประมาณนี้อีกแล้วนะครับเนาะก็คือพี่ขอบอกเลยนะครับว่าไม่รอดทุกรายแน่นอนนะครับเนาะถ้ามาเล่นอยู่น้ำกับพี่ประมาณนี้นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับว่าผลพานะครับถ้าจะให้เปรียบก็คือต้องลากลงน้ำประมาณนี้นะครับเนาะก็ถือว่าจะโกงเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวพี่ทำทำให้ดูนะครับเนาะว่าสเต็ปผลพานะครับเนาะก็คือต้องเล่นยังไงนะครับถ้าเราเจอศัตรูแบบนี้นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับว่าจัดไปเลยแล้วกันนะครับจังหวะนี้นะครับทุกคนนี่นะครับเขาเสียหลักแล้วนะครับเนาะก็จัดไปเลยแล้วกันนะครับทุกคนเรียบร้อยนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับว่าได้ค่าหัวมาแบบฟรีๆนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็ถือว่าฝีมือของเขายังอ่อนหัดอยู่นะครับเนาะเพราะว่ายังทำพลาดได้นะครับทุกคนแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับใครที่แบบว่าเข้ามาดูคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ด้วยละกันนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าคลิปนี้มีคนดูนะครับเนาะ หนึ่งหมื่นเก้าพัน คนดูแจกผลถาวรหนึ่งผลนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ละกันนะครับทุกคน มาทุกคนเรากลับมาคาเฟ่แล้วตอนนี้นะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเพราะว่าตอนนี้เรากลับมาแล้วในส่วนของคาเฟ่นะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็ถือว่าคาเฟ่วันนี้นะครับเนาะก็คึกคืนกันหน่อยนะครับเพราะว่าวันนี้มีกิจกรรมเข้ามาใหม่นะครับก็เป็นกิจกรรมที่แบบว่าหลายๆคนเล่นอยู่ตอนนี้นะครับเนาะนี่เลยนะครับก็ วันนี้นะครับพี่จะมาสอนปั้นเงินนะครับเนาะก็เป็นจุดนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าเราสามารถปั้มเงินได้นะครับเนาะก็คือหนึ่งวัน หนึ่งร้อย เอ็ม จริงๆนะครับทุกคนนี่นะครับโดยไซส์กระดูกโทเค็นกระดูกตัวนี้นะครับที่จริงพี่มี ห้าพัน นะครับเนาะพี่ลองปั้นไปดูแล้วนะครับได้ สิบห้า ล้านเลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะก็เลยแบบว่ามาทำคลิปบอกทุกคนดีกว่านะครับเนาะว่าจุดนี้มันสามารถปั้มเงินได้นะครับทุกคนเนอะก็จะประมาณเลยครับเนาะก็คือโดยการซื้อแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับทุกคนก็คือถ้าเรามีโทเค็นตัวนี้นะครับเราก็มาซื้อตรงนี้นะครับแล้วก็กดซื้อแบบนี้ไปเรื่อยนะครับแล้วเราก็จะได้เงินนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับว่านี่นะครับเนาะได้เงินม่วงมาแล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าเงินม่วงก็หาง่ายนิดเดียวนะครับเนาะแล้วก็เงินเขียวก็มีในนี้นะครับเรียบร้อยนะครับก็ได้เงินเขียวมาแล้วนะครับแล้วก็เงินเขียวออกบ่อยมากนะครับทุกคนในส่วนของจุดนี้นะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะแล้วก็ไม่ใช่น้อยๆด้วยนะครับเนาะที่เราได้นะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าอย่าพลาดละกันนะครับเนาะในส่วนของตรงนี้นะครับทุกคน เราสามารถยืนปั้มเงินตรงนี้นะครับได้แบบรัวๆเลยนะครับได้เงินม่วงมาอีกแล้วนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับกดไปเรื่อยๆนะครับกดแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับเรียบร้อยนะครับได้เงินเขียวมาอีกแล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าได้เงินโคตรง่ายโดยที่ไม่ต้องทำอะไรนะครับเนาะไม่ต้องไปล่าค่าหัวให้ยุ่งยากนะครับเพียงแค่เราไปฟาร์มหาโทเค็นนะครับเนาะแล้วก็ได้แบบนี้มานะครับทุกคนเราก็สามารถมาฟาร์มตรงนี้ได้นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้ครับมีผลปีศาจด้วยนะครับไม่แน่เราอาจจะได้ผลปีศาจฟรีๆแล้วก็ผลปีศาจดีๆก็มีนะครับในนี้นะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับอันนี้พี่ก็มีแล้วนะครับเดี๋ยวทิ้งไปแล้วกันนะครับเนาะแล้วก็มาสุ่มต่อได้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นจุดที่แบบว่าเอาไว้ปั้มเงินนะครับเนาะนี่นะครับทุกคนก็คือได้มาอีกแล้วนะครับไม่ใช่พันนะครับเป็นหมื่นเลยนะครับเนาะเงินที่เราได้มานะครับเท่ากับค่าหัวหนึ่งค่าหัวเลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่ายิ่งเลเวลเราเยอะนะครับเนาะเรายิ่งจะได้เยอะนะครับทุกคนและถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าเลเวลไม่ max นะครับเราสามารถปั้ม อี เอ็กซ์ พี ไปในตัวด้วยนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็มี อี เอ็กซ์ พี คูณสองด้วยนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะกดซื้อไปแบบนี้ได้ตลอดเลยนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะแต่พี่ลืมบอกไปเลยนะครับว่ามันมีจำนวนจำกัดด้วยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าไม่ใช่ว่าจะซื้อได้ตลอดประมาณนี้นะครับเนาะก็มีจำนวนจำกัดเหมือนกันนะครับเนาะและจำนวนจำกัดนะครับเราก็สามารถกดได้ใหม่นะครับเนาะนี่เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าก่อนที่จะจำนวนจำกัดนะครับเนาะก็ถือว่าเราสุ่มได้เยอะมากๆนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับอันนี้พี่ได้ผลปีศาจไปอีกแล้วนะครับเนาะก็ทิ้งไปแล้วกันนะครับเพราะว่าผลปีศาจตัวนี้พี่มีแล้วนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าเราไปสุ่มนะครับเนาะก็คือพี่ขอบอกอย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่ามีจำนวนจำกัดนะครับเนาะนี่เลยนะครับตอนนี้จำนวนจำกัดแล้วนะครับเนาะก็คือจะสุ่มได้อีกประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็ต้องรอเวลาอีกหนึ่งชั่วโมงสี่สิบห้านาทีนะครับแล้วก็มาสุ่มแบบเดิมได้นะครับเนาะก็ทำแบบนี้วนๆไปนะครับซ้ำๆไปนะครับพี่เขาบอกเลยครับเนาะว่าหนึ่งวัน หนึ่งร้อย เอ็ม แน่นอนนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณเลยนะครับหลายคนถามมาว่าระหว่างนี้เราจะทำยังไงนะครับระหว่างรอหนึ่งชั่วโมงกับสี่สิบห้านาทีนะครับทุกคน ถ้าเราจะปั้มเงินให้ได้นะครับ ระหว่างนี้นะครับ เราก็ต้องไปหากล่องนะครับเนาะก็คือต้องออกไปหากล่องรอเลยนะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าเราต้องไปหากล่องนะครับเนาะที่แบบว่ารอเลยนะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่ากล่องนะครับก็มีเยอะแยะมากมายนะครับเนาะตามในเมืองอะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวพี่สอนหาละกันนะครับ ก็ให้เราวิ่งออกมาจากหลังคาเฟ่นะครับแล้วก็หาไปเรื่อยๆนะครับทุกคนจุดหนึ่งก็เป็นจุดนี้นะครับเนาะก็เป็นจุดแรกนะครับที่แบบว่าพี่มาแอบเฝ้าประจำเลยนะครับเนาะเพราะว่ากล่องดำนะครับชอบออกจุดนี้นะครับ ทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ทุกคนนี่นะครับก็หาไปเรื่อยๆนะครับเนาะจนกว่าจะเจอกล่องดำนะครับ ก็วิ่งหาแบบนี้เลยนะครับ ทุกคนวิ่งง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ พี่เขาบอกเลยนะครับว่าพี่วิ่งโง่ๆแบบนี้เลยนะครับเนาะแล้วมันก็จะเจอเองนะครับ ทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็วิ่งแล้วก็มองหาอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ก็ระวังพวกที่หาเรื่องด้วยละกันนะครับ ก็นี่เลยนะครับ ทุกคนพี่เขาบอกเลยนะครับว่าวิ่งหาไปเรื่อยๆนะครับเนาะตามในเมืองตามอะไรประมาณนี้นะครับเนาะเราก็จุกไปเรื่อยอะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมันก็เจอเองนะครับเนาะนี่นะครับก็คือเป็นกล่องทองนะครับเนาะเราก็ไปฟาร์มต่อนะครับ ทุกคนพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับเนาะก็หาไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าเราจะเจอนะครับ พี่เขาบอกเลยนะครับว่าเราเจอแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับกล่องดำนะครับ เพราะว่าปัญหาไม่ได้ยากนะครับ ทุกคนพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าเพียงแค่เรารู้จุดเกิดกล่องดำนะครับเนาะนี่เลยนะครับ พี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าตอนนี้นะครับเนาะพี่จะไปจุดข้างหน้านะครับ ที่แบบว่าพี่เจอตลอดเลยนะครับเนาะสำหรับจุดข้างหน้านะครับ ทุกคนพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าจุดนี้นะครับพี่มาทีไรนะครับก็คือไม่เคยพลาดเลยนะครับ ทุกคนพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าจุดนี้นะครับเนาะก็เป็นจุดที่หลายๆคนยังไม่รู้นะครับ พี่เขาบอกเลยครับว่าให้เรามาตรงนี้ได้เลยนะครับ ทุกคนพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่า ให้ทุกคนนะครับเนาะมาตรงนี้ได้เลยนะครับ วิ่งมาตามนี้นะครับเนาะมาตามพี่เลยนะครับ แล้วก็ลงตรงนี้ได้เลยนะครับ ทุกคนนี่เลยนะครับ ก็เป็นจุดนี้เลยนะครับ ทุกคนนี่นะครับ ตอนนี้ก็เจอแล้วในส่วนของกล่องดำนะครับเนาะนี่นะครับก็เป็นกล่องดำประมาณนี้นะครับ ทุกคนตอนนี้นะครับก็อยู่ข้างหน้าพี่แล้วนะครับสำหรับกล่องดำนะครับ ทุกคนก็คือกล่องดำนะครับจะได้กระดูกโทเค็นเยอะมากนะครับ ก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะเราก็สังหารศัตรูตัวนี้ให้ได้นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับ เราก็จะได้ในส่วนของโทเค็นเพิ่มนะครับ แล้วก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าเราได้กล่องดำแบบนี้เลยนะครับเนาะโคตรซิลนะครับ ทุกคนและพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าสามารถไปสุ่มได้เหมือนเดิมนะครับเนาะก็เป็นการทำวนๆไปแบบนี้เรื่อยๆนะครับ ทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะอันนี้นะครับก็เป็นวิธีนะครับฟาร์มรอชั่วโมงนะครับเนาะหรือว่าถ้าเรามีเยอะแล้วนะครับ ก็ออกเกมไปรอเลยก็ได้นะครับเนาะก็ไม่เป็นไรนะครับ ทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ก็ถือว่าวิธีนี้นะครับก็เป็นวิธีปั้มเงินนะครับเนาะที่แบบว่าได้เยอะมากๆนะครับเนาะเพราะว่าตอนนี้พี่ก็ปั้มอยู่นะครับเนาะตอนแรกเงินพี่มีสามล้านนะครับเนาะตอนนี้ได้สิบห้าล้านแล้วนะครับ ทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับว่าโคตรง่ายโคตรซิลนะครับเนาะสำหรับการปั้มเงินประมาณนี้นะครับ ทุกคนก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคละกันนะครับ ที่แบบว่าหลายๆคนนะครับเอาไปใช้ละกันนะครับเนาะ ก็เป็นประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับกิจกรรมนะครับที่แบบว่าเข้ามาให้เราปั้มเงินนะครับเนาะใครที่แบบว่าชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันนะครับก็ถือว่าคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่าอยู่แล้วนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วชอบใจนะครับก็คือถ้าเข้ามาแล้วชอบใจนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยละกันนะครับเนาะสำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละกันนะครับแล้วก็พี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามานะครับและอยากสนับสนุนนะครับถ้าอยากสนับสนุนจริงๆนะครับก็ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทไม่ต้องเสียตังค์ donate เลยนะครับเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะเพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยละกันนะครับคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ละกันนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละกันนะครับไว้เจอใหม่คลิปหน้าละกันนะครับก็เป็นทางด้านของคลิปตอนเย็นวันนี้ละกันนะครับสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย